ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
แล้วรถใครวะเนี่ย เล็กเล็กรอเลย
โทรแจ้งเลยพี่
ดีนะรถกู
ตอนนี้ โทรแจ้งเลยพี่ พวกไหนวะโทรแจ้งด้วย ตอนนี้มี การฟันกันครับ ฟันกันเกิดขึ้นครับ เนี่ยเห็นหน้าครับ เห็นแล้วเจอหน้าแล้วเดี๋ยวกูส่งให้ลูกพี่ก่อน
การก็เท่าที่เพื่อนเขาเขาเล่าให้ฟังก็มีปัญหาเรื่องการเตะฟุตบอล ไม่รู้ว่าปัญหาเกิดจากฟุตบอลหรือว่าเกิดจากอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วเขาก็น่าจะเคลียร์กันอะไรสักอย่างแล้วทีนี้มันมีการรุมสกรัมกันนะฮะรุมทำร้ายร่างกายกัน จน จนมันเป็นแบบนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่ากี่คนต่อกี่คนเพราะเขาเล่าให้ฟังคร่าวๆแค่นี้เพราะ ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมายผมก็ได้จะ คือคุณหมอเขาก็เรียกผมเข้าไปสอบถามว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ก็บอกอาการเบื้องต้นว่าน้องเขาเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อะไรประมาณนี้ฮะ ว่าถ้า เขาหยุดหายใจอีกจะให้จะให้ปั๊มหัวใจไหมเขาบอกว่าเออปั๊มให้ให้ปั๊ม แต่พอมาอีกครั้งคุณหมอเอาผลการสแกนสมองมาแล้วเขาก็บอกว่าเลือดคั่งในสมองเยอะมากมันไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้หมอใหญ่ก็ลงความเห็นว่า ก็ปล่อยให้เขาไปตามสบาย เพราะว่าเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะรอดแล้วไม่ฟื้นแล้ว
เด็กน้องคุณพ่อโอ้คุณพ่ออะ
ครับ
นิสัยใจคอเป็นคนยังไงครับ
เขาก็เป็นคนเรียบง่ายรักเพื่อนฝูงเขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะ เขาเรียนจบมาเขาก็อยู่กับเพื่อนฝูงไปทำงานแกร็บ
ไม่ คือจบจบปีสี่จบปีนี้ใช่ไหมครับ
จบมาสองปีแล้ว
จบสองปีแล้ว
ครับ
เห็นบอกว่าเล่นกีฬาฟุตบอลเป็นประจำ
คือไปเตะกันเล่นๆกับพวกเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะผมก็รู้ประมาณนั้นคือไปเล่นแต่ส่วนมากก็จะไปแบบติดเพื่อนเด็กติดเพื่อนก็แบบว่าไปเชียร์ไปอะไรประมาณนี้แต่แต่ว่าเขาเคยผ่าสมองมาครั้งนึงคงจะไม่ได้ลงไปเล่นกับพวกเพื่อนๆหรอกครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าสมองเขาเขายุบไปข้างนึงเพราะว่าผ่ากะโหลกสมองเขาประสบอุบัติเหตุรถล้มมาครั้งนึงแล้ว
แล้วเขาเป็นเสาหลักของที่บ้านไหม
อ๋อไม่ไม่ผมเป็นเสาหลักผมจะเลี้ยงลูกๆผมเขาก็ทำงานของเขาไม่เคยยุ่งกับเรื่องเรื่อง ชีวิตของเขาคือก็เราทำหน้าที่พ่อได้ดีที่สุดอะฮะ
อือฮึ แล้วทางตำรวจเขาว่าไงตอนนี้ครับ
คือ ตำรวจเขาก็มาสอบปากคำพวกพยานแล้วก็พวกคนเจ็บอะไรประมาณนี้แต่ว่าลูกผมเขาสอบปากคำไม่ได้เพราะว่ามันไม่รับรู้อะไรแล้วว่า ประมาณนั้น
อืม
เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็ร้านเนี้ยผมให้ฝากถึงคนที่ทำลูกคุณพ่อหน่อย
อ๋อ ฝากถึงเขา <laughs> ผมไม่รู้จะฝากอะไรอันนี้ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วคนใดทำอะไรไว้ก็คงได้รับกรรมประมาณนั้นนะฮะ แต่รู้ว่า ลูกผมก็ไม่ใช่เหมือน อะไรอ่ะเขาก็เป็นเด็กที่ ก็นิสัยดีไม่ได้เกเรไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำเขาเพราะอะไรสาเหตุอะไรที่ไปรุมกระทืบเขารุมตีเขา อะไรประมาณนี้ฮะ เพราะเหตุผลมันก็มีมันก็คุยกันได้ วัยรุ่นน่ะบางสิ่งบางอย่างมันก็คุยกันได้ปรับความเข้าใจกันได้ครับ เพราะว่าเราก็ อันเนี้ยถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วการสูญเสียมันสูญเสียทั้งชีวิต ชีวิตเลยนะครั้งเนี้ย แล้วคนที่ทำอ่ะเขาจะรับผิดชอบยังไงล่ะ แค่นั้นแหละอันนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือตอนนี้ก็คือ รอน้อง ปาฏิหาริย์
หมอบอกไม่มีปาฏิหาริย์
คือถ้าน้องไปก็คือปล่อยให้ไปตามธรรมชาติ
ครับเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วว่าปล่อยให้ไป
อ๋อ
หมอเขาแนะนำว่าไม่ต้องยื้อไว้แล้วยื้อไว้ไม่ได้เพราะว่าผ่าตัดไม่ได้ฮะ
ครับ
สมองเลือดคั่งในสมองค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ผ่าตัดไม่ได้ แล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปครั้ง ก็รอให้เขาหลับ
โอเคครับ ครับ